การพัฒนาเครื่องบินของจีนเนี่ยมันไปไกลกว่านี้ตั้งเยอะแล้ว ตอนนี้มันไปรุ่นที่ หก แล้ว เจ สิบ ซี ยังอยู่รุ่นที่ สี่ อยู่เลย มันมีพื้นฐานตัวหนึ่งที่เขาระบุว่าทำไมมันมีการกระโดดข้ามเทคโนโลยีได้เร็วมากใน เจ สิบ ซี เพราะ เอฟ สิบหก ได้ไปขายเทคโนโลยีลิขสิทธิ์ให้กับอิสราเอล แล้วบริษัทอิสราเอลก็เอาไปพัฒนาต่อมาเป็นพัฒนาเป็นเครื่องรุ่นหนึ่ง บริษัทสตาร์ทอัพนั่นน่ะปรากฏว่าเขาล้มเลิกโครงการไป บริษัทอิสราเอลที่ว่านี้ก็ขายกิจการให้จีนหมดเลย จีนก็เลยใช้เทคโนโลยีการบินมันมาทั้งหมด การสร้าง supply chain ของเครื่องบินรบเนี่ยมีประเทศจีนนะประเทศเดียวที่ทำได้เพราะอะไรทราบไหมครับเขามีกองประจำการเครื่องบินอย่างน้อย สองพัน ลำที่ต้องใช้อเมริกาเคยเป็นที่หนึ่งของโลกมาแล้วมีจีนมาท้าทายเนี่ยมันทำให้จีนเริ่มมีความเชื่อมั่น แล้วก็มีภาพลักษณ์ที่ดีในสายตาของผู้ใช้อาวุธทั่วโลก เพราะเที่ยวนี้เนี่ยการรบในปากีสถานเนี่ยมันเหมือนการขายสินค้าให้จีนนะรีวิวสินค้าพูดง่ายๆเถอะ
คุณรู้ไหมว่าอะไรมีส่วนช่วยทำให้รสชาติ แทรกซึมเข้าไปในเนื้ออาหาร น้ำซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง เข้มข้น เข้าไปในเนื้ออาหาร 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 เข้าเนื้อ อร่อยไม่เคยเปลี่ยน เพราะชีวิตทุกคนต้องการรสชาติ น้ำซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง
ดีบีซัวเถาสวัสดีครับ หลายๆคลิปที่ผมออกไปไม่กี่วันนี้เป็นเรื่องเครื่องบินจีนนะฮะแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนกันว่าเอ๊ะเราน่าจะมาขยายความของคำว่าเครื่องบินจีนนิดหนึ่งในฐานะที่เราก็เป็นผู้ในวงการที่เรียกว่าเครื่องจักรเครื่องกลเนาะสิ่งที่ประเทศจีนมีอยู่ก็คือความสามารถด้านเทคนิคและการผลิตและ production สิ่งที่เขาขาดคือความรู้นะฮะที่ขาดแคลนมาเป็นอย่างยิ่ง กองทัพอากาศของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีนเริ่มต้นเมื่อหลังสงครามโลกและก็สงครามกลางเมืองสงบคือปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ จีนยังไม่มีกองทัพอากาศเลยครับสมัยก่อนมีกองทัพอากาศของก๊กมินตั๋งนะครับที่จัดตั้งขึ้นมาในช่วงสงครามโลกนะฮะแล้วก็ได้จัดขบวนเขาเรียกว่ากองบินนะฮะมีหนึ่งกองนะครับที่คอยรบกับญี่ปุ่นซึ่งก็เล็กมากนะครับมีเครื่องบินอยู่สิบกว่าลำนะฮะเครื่องบินสิบกว่าลำนี่ก็เข้าใจว่าอยู่ที่ปักกิ่งนะครับแล้วก็มีกองบินที่เป็นกองบินที่เป็นเขาเรียกว่าเริ่มต้นของกองทัพไต้หวันนะครับตอนที่แพ้ก็ย้ายไปอยู่ที่ไต้หวันนั้นกองทัพอากาศคอมมิวนิสต์พรรคคอมมิวนิสต์ พี แอล เอ ไม่มีเลยเริ่มต้นจากศูนย์เลยครับการเริ่มต้นจากศูนย์เขาก็เลยต้องอาศัยพี่ใหญ่เราก็คือสหภาพโซเวียตนะครับเป็นคนช่วยเหลือเรื่องเครื่องบินนะฝึกนักบินนะครับฉะนั้นกองทัพอากาศจีนก็เริ่มต้นโดยการที่รับเครื่องบินจากสหภาพโซเวียตมาแล้วก็มาฝึกนักบินโดยสหภาพโซเวียตนะฮะและก่อตั้งกองทัพอากาศขึ้นมาในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับขนาดในสงครามเกาหลีนะครับ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าห้าสาม นะครับไม่มีเครื่องบินจีนสักลำเดียวนะครับที่เป็นรบ เครื่องบินรบมาจากสหภาพโซเวียตมาช่วยนะครับการรบทำโดยกองทัพบกล้วนๆกองทัพเรือก็ไม่มีครับกองทัพคอมมิวนิสต์มีแต่กองทัพบกเท่านั้นเองณปัจจุบันมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วผมขออนุญาตข้ามมันไปเลยนะเราไม่พูดประวัติศาสตร์เยอะนะครับเรามาพูดสิ่งที่เรียกว่าปัจจุบันนี้ก็คือว่าเทคโนโลยีของโลกมันเปลี่ยนไปตอนนี้กลายเป็นว่าอาวุธที่สำคัญของโลกเราตอนนี้มันอยู่ที่เป็นที่โดรนครับตอนนี้โดรนที่มีศักยภาพของจีนเนี่ยก็คือ ซี เอ เอส ซี ไฉหง สี่ครับความยาวประมาณ แปดจุดห้า อันนี้เป็นเครื่องขนาดย่อมนะครับแล้วก็มีวิงหลงวิ่งหลงสองความยาวประมาณสิบเอ็ดเมตรนะฮะอันนี้เป็นขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับสองรุ่นนี้เป็นโดรนที่จีนใช้เป็นหลักในการโจมตีนะครับเทียบกับสหรัฐก็คือ เอ็ม คิว เก้า นะฮะ Reaper นะครับซึ่งมีความยาวเท่าๆกันคือสิบเอ็ดเมตรจะดูให้เห็นในแสดงในภาพอยู่แล้วนะครับท่านได้เห็นในภาพอยู่แล้วนะครับโดรนหมายความว่ายังไงการรบในอนาคตเนี่ยจะใช้โดรนเป็นหลักครับเหตุผลก็คือโดรนมันปลอดภัยกว่าในเรื่องของชีวิตคนเนาะมันราคาไม่แพงด้วยลำหนึ่งห้าร้อยล้านสองร้อยล้านอ่าแล้วแต่สเปคมันเนาะร้อยล้านอ่าสิบล้านมันก็มีหมดมันอยู่ที่ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือมันที่ใส่เข้าไปเนาะขีปนาวุธที่ใส่เข้าไปเนาะมันก็เหมือนเครื่องบินนั่นแหละครับแต่ไม่มีนักบินนักบินมันอยู่ในใน cockpit ที่อยู่ข้างล่างขับเครื่องบินอยู่ข้างล่างแล้วก็ส่งสัญญาณไปที่โดรนจะยิงจะใครก็ว่ากันไปผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะที่เราจะ save ชีวิตนักบินโดยไม่ต้องเอาไปเสี่ยงดังนั้นการรบในในในอนาคตเนี่ยมันก็กลายเป็นการรบเรียกว่าอาวุธต่ออาวุธไม่มีคนนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดก็เหมือนกันนะ ก็ไม่น่าจะเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบไม่มีคนแต่ยังไงแล้วก็แต่จีนก็มีการพัฒนาเครื่องบินทิ้งระเบิดที่เรียกว่า ซี อาร์ เอช ยี่สิบ นะซึ่งเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่นใหม่ล่าสุดของจีนก็คือดูตามรูปครับรูปมันก็คล้ายๆกับ บี ยี่สิบเอ็ด ลองเปรียบเทียบกับรูป บี ยี่สิบเอ็ด ให้ดูนะครับ บี ยี่สิบเอ็ด ก็เป็น ของอเมริกานะครับเป็นเครื่องบินที่แพงมากที่สุดในโลก <laughs> เขาบอกมีอยู่แค่สิบสองลำนะครับที่ประจำการอยู่แพงมากนะฮะลำเป็นหมื่นๆหลายหมื่นล้านผมก็ฟังแล้วราคาจะไม่แน่ใจว่าน่าจะสาม สองหมื่นล้านอะไรประมาณนั้นนะมันแพงจนแบบไม่รู้จะโดนยิงตกสักเครื่องนึงก็ช็อกเป็นลมตายผมก็เลยมามองสิ่งที่ที่เรามาพูดกันวันนี้ก็คือว่าในสงครามเวหาหรือในสงครามภาคพื้นดินหรือสงครามอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งที่ซุนวูได้สอนไว้ว่า สงคราม ไม่จำเป็นต้องชนะกันด้วยกำลังคนที่มีอาวุธที่ดีที่สุดมีอาวุธที่เยอะที่สุด มีกำลังทหารมากที่สุดก็ใช่ว่าจะเอาสามารถชนะเอาชนะคนที่น้อยกว่าหรืออาวุธด้อยกว่าได้ปัจจัยสำคัญที่ที่จะต้องกำหนดความแพ้ชนะของสงครามมันอยู่ที่ปัจจัยภายนอกปัจจัยที่สำคัญที่สุดก็คือปัจจัยเรื่องอุดมการณ์ จิตใจของทหารสภาพแวดล้อมในการรบ ภูมิศาสตร์ภูมิอากาศนะฮะความสามารถของทหารแต่ละบุคคลนะฮะความเข้มแข็งในเรื่องของเทคโนโลยีนะฮะจิตใจสถานสถานที่รบนะฮะ อุดมการณ์ต่างๆล้วนเป็นปัจจัยที่สำคัญนะฮะที่ทำให้เกิดการแพ้ชนะมากกว่ากำลังหรือจำนวนนะฮะเหตุผลที่เครื่องบินรบของจีนที่อยู่ในกองทัพปากีสถานเอาชนะอินเดียได้ห้าต่อศูนย์เนี่ยมันทำให้ทั่วโลกตกตะลึงแต่ผมรู้สึกอย่างหนึ่งว่า ปากีสถานเหนือกว่าจริงๆไม่ได้เหนือตัวที่เครื่องบินหรอกครับเหนือกว่าที่อุดมการณ์อุดมการณ์ของนักบินปากีสถานคือพร้อมจะตายเพื่อการรบ พร้อมจะจากครอบครัวไปด้วยความสุขนะฮะเพราะอิสลามบอกว่าการไปรบแล้วเสียชีวิตคือการเข้าหาพระเจ้าครอบครัวจะมีความภูมิใจและสามารถทำให้ทั้งครอบครัวได้พบแต่ความสุขในการที่จะพบกับพระเจ้าอันนี้เป็นอุดมการณ์แล้วก็เป็นศรัทธาของเขาผมไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีนะผมบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เขาเชื่อกันนะฮะตรงนี้แหละครับคือหัวใจที่ผมคิดว่าปากีสถานจะชนะนะฮะ แม้แต่กำลังจะน้อยกว่าเป็นสิบเท่านะ เทคโนโลยีผมว่ามันไม่น่าเหนือกว่าเนาะสมรรถนะของบินยินด้อยกว่าของลาฟาวของฝรั่งเศสไหมผมก็ไม่รู้หรอกว่าผมนั่งอยู่เมืองไทยผมไม่รู้แต่ว่าผมฟังแล้ว มันน่าจะเหนือกว่าหรือเปล่าเนี่ยลาฟาวเนี่ยมันดูสเปคแล้วมันก็เหนือกว่านะดูราคามันยิ่งน่าจะเหนือกว่าลำละร้อยล้านเหรียญเนี่ยเทียบกับของจีนยี่สิบห้าล้านเหรียญได้สี่เท่าเนี่ยวันนั้นผมไปฟังว่าสามเท่าตอนนี้มีคนบอกผมว่าสี่เท่าผมก็ไม่ได้จะเชื่อใครมันอาจจะมีสเปคหลายอย่างเนาะตอนแรกสมมติว่าสามเท่าตอนนี้บอกว่าสี่เท่าตกใจนะฮะคราวนี้เรามามองสิ่งที่ว่าเทคโนโลยีจีนของไอ้ เจ สิบ ซี เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีเก่าแต่ลาฟาเอลก็ไม่ใหม่ <laughs> ไม่ได้ใหม่ที่สุดของโลกมันใกล้เคียงกันพูดง่ายๆมาลบกันนี่สูสีอะสูสีไม่ไม่ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบดูสเปคแล้วก็สูสีอะผมดูสเปคแล้วมันก็ไม่เห็นมีความต่างเท่าไหร่นะไอ้พวกอาวุธก็มันน่าจะใกล้เคียงกันนะฉะนั้นความต่างมันอยู่ที่ฝีมือนักบินกับจิตใจนักบินกับสภาพแวดล้อมอื่นๆที่ทำให้มันชนะกันถึงขนาดนี้มันน่าจะโดนยิงกันทั้งห้าลำเท่าๆกันอะไรพวกนี้หรือแตกต่างกันนิดหน่อยลำสองลำเนี่ย เราก็เลยคิดว่าเครื่องบินการพัฒนาเครื่องบินของจีนเนี่ยมันไปไกลกว่านี้ตั้งเยอะแล้วตอนนี้มันไปรุ่นที่หกแล้วอันนี้ เจ สิบ ซี ยังอยู่รุ่นที่สี่อยู่เลยนะฮะคิดอย่างนี้นะฮะตอนนี้รุ่นที่ห้าเนี่ย คือ เจ ยี่สิบ กับ เจ สามสิบห้า ซึ่งประจำการอยู่ในกองทัพอากาศกับกองทัพเรือจีน เจ ยี่สิบ นี่กองคือเครื่องบินหลักใหญ่กว่า เจ สิบ นะฮะเป็นเครื่องใหญ่ใหญ่กว่า เจ สิบ เจ สามสิบห้า มีขนาดเท่าๆกับ เจ สิบ ซึ่งพัฒนามาทดแทน เจ สิบ ในอนาคตซึ่งผลิตออกมาได้แค่สิบลำเองเป็นต้นแบบและปีนี้คาดว่าจะผลิตหนึ่งร้อยยี่สิบลำเข้ามาประจำการประจำการในกองทัพเพราะว่า เจ สิบ เนี่ยมันมีพัฒนาการมาตั้งสี่สิบปีแต่ว่ามันไม่ได้เก่าขนาดนั้นนะที่ผลิตอะที่ผลิตนี่อาจจะไม่เกินสิบปีหรอกที่ใช้งานประจำการอยู่เนี่ยแต่ว่าการพัฒนาการมันมีประวัติมายาวนานเพราะว่า เจ สิบ จริงๆแล้วเนี่ยการพัฒนาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะมาสำเร็จเอาปี หนึ่งศูนย์ศูนย์แปด ที่เข้าประจำการครั้งแรก หนึ่งศูนย์ศูนย์แปด แล้วมีการพัฒนามาอีกหลายรุ่นนะมีการเปลี่ยนเครื่องยนต์เปลี่ยนสเปคอะไรอีกหลายอย่างนะครับแต่พื้นฐานจริงๆแล้วเริ่มแรกจริงๆแล้วมันมาจาก เจ เก้า ซึ่งเป็นเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริการะหว่างการพัฒนาจาก เจ เก้า เป็น เจ สิบ เนี่ยจีนเขาหาพยายามพยายามจะหาเทคโนโลยีของตัวเองให้ได้ โดยการบอกว่าจะผลิตอุปกรณ์ทั้งหมดให้ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผลิตในประเทศจีน ตอนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เครื่องบินทุกอย่างในเครื่องบินรบในประเทศจีนนี่ผลิตเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ น็อตตัวเดียวก็ผลิตในประเทศจีนครับ ไม่มีเอามาจากนำเข้าจากไทยทั้งสิ้นเดี๋ยวนี้ แต่สิ่งที่จะบอกว่ามันมีพื้นฐานตัวหนึ่งที่เขาระบุว่าทำไมมันมีการกระโดดข้ามเทคโนโลยีได้เร็วมากใน เจ สิบ ซี เพราะมันมีช่วงหนึ่งครับที่ เอฟ สิบหก ได้ไปขายเทคโนโลยีลิขสิทธิ์ให้กับอิสราเอล แล้วบริษัทอิสราเอลก็เอาไปพัฒนาต่อครับ มาเป็นพัฒนาเป็นเครื่องรุ่นหนึ่งนะฮะที่นำเสนอให้กับรัฐบาลอิสราเอลนะฮะบริษัทสตาร์ทอัพนั่นน่ะปรากฏว่าเขาล้มเลิกโครงการไป เทคโนโลยีก็เลยอยู่ในอยู่ในบริษัทที่ว่านี้ผมจำชื่อไม่ได้ บริษัทอิสราเอลที่ว่านี้ก็ขายกิจการให้จีนไปเลย จีนก็เลยใช้เทคโนโลยีการบินมันมาทั้งหมดของ เอฟ สิบหก ที่ advance ด้วยนะฮะไม่ใช่ เอฟ สิบหก รุ่นเก่า advance ด้วยเขาก็เลยกระโดดข้ามเทคโนโลยีตรงนี้มาได้ โดยการที่เลิกใช้เทคโนโลยีสหภาพโซเวียตมาใช้เทคโนโลยีของอเมริกา และต่อยอดเองพัฒนาขึ้นมาเอง คือมันมันไม่ง่ายนะครับที่จะพัฒนาแบบตัวเองหมด มันก็ต้องอาศัยความรู้คนคนอื่นเข้ามาเสริมนะฮะแล้วก็พัฒนาต่อยอดไป เจ สิบ ซี ถึงได้มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เหนือชั้นเหมือนกันกว่ายุโรป เพราะยุโรปพัฒนาเองหมดนะฮะ แล้วก็ เจ สามสิบห้า คุณคิดหรือว่า เจ สามสิบห้า นี่เขาจะพัฒนาเองทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ต้องมี เลียนแบบ ผมอยากเรียกว่าแรงบันดาลใจก็ได้ เพราะหน้ามันตา เจ สามสิบห้า กับไอ้ เอฟ สามสิบห้า มันเหมือนกันเหลือเกินนะเขาบอกว่าใช้แรงบันดาลใจ ผมว่ามันก็คงมีบ้างอะนะที่ใช้อะไรอะความรู้ จากบุคลากรที่ทำ เอฟ สามสิบห้า เนี่ยส่งมาให้จีนเลียนแบบ Copy พูดชัดๆ แล้วก็ทำให้มันสำเร็จ ไม่งั้น เจ สามสิบห้า นั้นมันเร็วนัก เขากระโดดข้าม จากรุ่นที่สี่มาเป็นรุ่นที่ห้าด้วยตัวเองได้เหรอเขาเป็น stealth นะครับ อย่าลืมรุ่นที่ห้าเนี่ย เจ ยี่สิบ ก็เป็น stealth นะครับดังนั้นสิ่งที่อยากจะบอกว่าการพัฒนาของจีนมันใช้อาศัยเทคโนโลยีบางอย่างที่ที่ต้องข้ามกระโดดข้ามไง หลาย ๆ เรื่องเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นนะครับ ทุกอย่างไม่ใช่หลาย ๆ เรื่อง การสร้าง supply chain ของเครื่องบินรบเนี่ยมีประเทศจีนนะประเทศเดียวที่ทำได้เพราะอะไรทราบไหมครับ ประเทศจีนมี volume เขามีกองประจำการเครื่องบินอย่างน้อย สองพัน ลำอะที่ต้องใช้อะถือว่าเล็กถ้าเทียบกับกองทัพอากาศสหรัฐก็ไม่เล็ก ครึ่งหนึ่งของกองทัพอากาศสหรัฐ แต่ถ้าเทียบกับโลกนี่มันก็ใหญ่มากนะกองทัพอากาศจีน สองพัน ลำที่ต้องการ ตอนนี้ เจ สิบ ซี มีทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ ลำที่ประจำการอยู่ ตอนนี้ก็จะเริ่มปลดประจำการเครื่องบินที่รุ่นเก่านะฮะเพราะว่าบางลำก็เก่าแล้วก็ต้องเปลี่ยนเป็น เจ สามสิบห้า นี่แหละครับคือ demand ที่เขาต้องการ เขาก็เลยผลิตทีละ ร้อยยี่สิบ ลำออกมาเลย ปีปีนี้จะผลิต ร้อยยี่สิบ ลำออกมาประจำการ เจ สามสิบห้า นะครับ เป็นรุ่น stealth รุ่นใหม่ละ แล้วก็ขายทั่วโลกด้วย ตอนนี้ใครอยากจะซื้อ เจ สามสิบห้า ก็เริ่มไปคุยได้ละแต่ เจ สิบ นี่ขายขายตลอด เพราะว่า เจ สามสิบห้า มันจะแพงกว่า เจ สิบ เยอะนะครับ เพราะมันเป็นคนละรุ่นกัน มันเหมือนรถรถรุ่นคลาสสิกกับรถรุ่นใหม่อะ มันก็ใช้ได้ทั้งหมดแหละ มันก็มีความต้องการอยู่ที่ราคา คราวนี้เครื่องบินฝรั่งเศส มันก็เป็นเครื่องบินที่ ถือว่าใช้ได้นะ เพราะมันมีการทดสอบมาแล้วนะฮะว่าจริงๆแล้วไอ้เรื่อง เจ สิบ ซี เนี่ยปีที่แล้วเองไม่นานนี้เองนะปี สองพันยี่สิบสี่ ปลายปีเนี่ย มีการทดสอบการแข่งขันหรือว่าการซ้อมรบ ระหว่างกองทัพกาตาร์ที่ใช้เครื่องบินฝรั่งเศสนะฮะลาฟาลอยู่นะฮะรุ่นเดียวกันนี่นะครับซ้อมรบกับกองทัพปากีสถาน เจ เอฟ สิบเจ็ด นี่เหมือนกันครับการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยกองทัพปากีสถานเอาชนะไปได้เก้าต่อศูนย์คือยิงเครื่องบินลาฟาลตกไปเก้าลำประจันหน้ากันแบบ dogfight นี่แหละครับแต่มันเป็นการซ้อมรบนะครับเขาซ้อมรบกันให้เห็นชัดว่าใครเหนือกว่าใครนะก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันก็เป็นความพิสูจน์ตั้งตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเราว่า เจ สิบ ซี มันมีความเหนือกว่าลาฟาลอยู่นะฮะในเรื่องของสมรรถนะการรบและก็นักบินนะฮะการที่จีนเนี่ยมีพัฒนาการการพัฒนาเทคโนโลยีเรื่องการบินเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับมันเป็นเรื่องที่ทุกคนก็รับรู้อยู่แล้วนะครับเพราะ เจ ยี่สิบ ที่เป็นเครื่องบินรบหลักของจีนเนี่ยแล้วก็ เจ สามสิบห้า ที่เป็นเครื่องบินอเนกประสงค์ของจีนที่ทันสมัยที่สุดในรุ่นห้าเนี่ยปัจจุบันก็เป็นกองทัพที่ทันสมัยนะฮะมีระบบเรดาร์ เอ แวค มีระบบการสื่อสารที่ทันสมัยมากนะฮะเรดาร์มีขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก พี แอล สิบห้า มีขีปนาวุธมากมายครับระบบการป้องกันภัยทางอากาศอะไรก็ถือว่าสุดยอดของโลกแล้วครับอย่าลืมนะครับว่าอเมริกาเคยเป็นที่หนึ่งของโลกมาแล้วมีจีนมาท้าทายเนี่ย มันทำให้ความรู้สึกของโลกนี้ก็คือว่าจีนเริ่มมีความเชื่อมั่นแล้วก็มีภาพลักษณ์ที่ดีในสายตาของผู้ใช้อาวุธทั่วโลกเพราะเที่ยวนี้เนี่ยการรบในปากีสถานเนี่ยมันเหมือนการขายสินค้าให้จีนนะรีวิวสินค้าพูดง่ายๆเถอะในสภาพการรบจริงที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อนว่า เจ สิบ ซี จะสู้กับเครื่องบินตะวันตกได้ไหมในเมื่อมันรบกันให้ดูแล้วผลแพ้ชนะออกมาแล้วเนี่ยห้าต่อศูนย์เนี่ยทำให้ภาพลักษณ์ของสินค้าจีนที่ Make in China Fight Jet เนี่ยมันดีขึ้นเยอะเลย หลายๆประเทศเริ่มสนใจจะเข้ามาทดสอบและขอซื้อนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วจีนมันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะที่ที่อยากจะบอกว่าทำไมจีนถึงสามารถขายสินค้าพวกนี้ได้ถ้าสหรัฐเหนือกว่า อันที่หนึ่งก็คือราคา จีนมันมีราคาถูกกว่าเยอะ อย่างน้อยครึ่งนึงอ่ะอย่างที่ผมบอกสามเท่าสี่เท่าเนี่ยมันก็ตกใจเหมือนกัน ผมบอกครึ่งนึงก็พอแล้วมั้งทำไมต้องสามสี่เท่า เขาบอกว่ามีราคาถูกกว่าครึ่งหนึ่งในสมรรถนะที่เท่ากันนะนี่คือจุดเด่นที่แน่นอนเหมือนกับสินค้าทั่วไปอ่ะคุณไปซื้อรถ อี วี อ่ะคุณไปซื้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู คันละล้านห้ามาซื้อจีนคันละห้าแสนอย่างเงี้ยมันก็มีนะฮะ บี วาย ดี ก็ขายนะฮะห้าแสน บี เอ็ม ดับเบิลยู ขายล้านห้า Volkswagen ก็เจอครับแต่ Volkswagen ต่างกันเท่าเดียว เท่าหนึ่งก็คือล้านกับห้าแสนน่ะ ไอ สาม อ่ะ Volkswagen ไอ สาม อ่ะสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าแล้วมันก็ไม่ได้ดีกว่าเลยใครๆก็บ่นว่าเฮ้ยไปซื้อ Volkswagen ทำไมวะ แพงกว่าเท่านึงแม่งคุณภาพห่วยกว่าอีกจริงนะเรื่องจริงคนเนี่ย Volkswagen ขายไม่ดีเลยแต่คนก็ชอบแบรนด์เนาะบางทีเขาก็ไม่เกี่ยงราคาขอให้มันแบรนด์ขายแบรนด์ได้มันก็โอเค เขาบอกว่ามันมีปัญหาเยอะรถไฟฟ้าของ Volkswagen นะที่ขายในตลาดจีนทำให้มันขายไม่ค่อยดีเลยอันนี้คือข้อที่หนึ่งครับที่เขาเหนือกว่าแน่ๆคือเรื่องราคาข้อที่สองที่ทำให้ให้จีนเหนือกว่าคือความมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะฮะที่เทียบเท่า หรือดีกว่าเราก็ไม่รู้เนาะฉะนั้น เขาก็เลยสามารถทำให้ทุกคนมั่นใจว่าเทคโนโลยีได้มานี่มันคุ้มค่าแต่เงินที่เสียไป สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือจีนยืดหยุ่นสูง เงื่อนไข คุณจะเอาเงื่อนไขอะไรจีนรับหมด เหมือนกับคนขายของเวลาขายแล้วแบบ เฮ้ย ต่อรองหน่อยนะอย่างนู่นนี่นั่นนะได้หมด ถ้าคุณไปซื้อพวกแบรนด์เนมเหรอ อเมริกาเหรอ อย่างเราไปขอซื้อ เจ สามสิบห้า เขาอ่ะ เขาไม่ขาย บอกเฮ้ย คุณใช้ เอฟ สิบห้า ก็พอแล้ว เอฟ สิบหก ก็พอแล้ว อย่างไทยเนี่ยนะ อย่าไปซื้อของอะไรแพงๆดีๆเลย ระบบคุณไม่เอื้ออำนวย ระบบการสื่อสารคุณเรดาร์คุณทำได้เหรอ เออ และอีกอย่างหนึ่งคุณไม่ได้เป็นพันธมิตรแท้ของเรา เราจะขายเฉพาะพันธมิตรแท้เท่านั้น <laughs> เจ็บปวดไหมครับ ก็เลยเราจะซื้อ เอฟ สามสิบห้า แล้วเขาไม่ขาย แล้วเขาเสนอขาย เอฟ สิบหก ให้เรา บอกว่าเป็น เอฟ สิบหก บล็อก หกสิบ ก็คือเป็นอัปเกรดมาเรียบร้อยแล้วว่ามีระบบเรดาร์ที่เข้ากับระบบเรดาร์ของไทยนะหรือความสามารถในการใช้เครื่องบินของไทย คือพูดง่ายๆไทยยังมือไม่ถึงอ่ะ <laughs> พูดง่ายๆเจ็บปวดไหมล่ะครับ ก็เลยไปซื้อกริฟฟินดีกว่ากริฟฟินก็ยากอยู่ดีกริฟฟินก็ต้องไปขออนุญาตสารพัดสารเพขออนุญาตอเมริกันด้วยเพราะเครื่องยนต์เครื่องบินกริฟฟินใช้เครื่องยนต์อเมริกันอยู่ ซี เอฟ เอ็ม อยู่นะเห็นป่ะเรื่องเยอะชิบเป๋งไปซื้อจีนนี่ครับ เจ สิบสี่ ไม่ต้องคุยอะไรมากมายเลยไอ้ราคาพิเศษเอาผ่อนไปสิบเดือนไม่มีดอกเบี้ยนะเอาสินค้าเกษตรมาแลกก็ได้นะเราเป็นเพื่อนกัน สอนให้หมดเอ่อมาดูแลซ่อมบำรุงพร้อมพร้อมอาวุธแถมขีปนาวุธไปอีกสิบลูกเนี่ยเห็นว่านี่คือความได้เปรียบของจีนเวลาขายของเขาก็ไม่มีเงื่อนไขเยอะไงเขาไม่ได้ดูถูกคนซื้อไงเขาให้ความเป็นมิตรกับคนซื้อและยังมีของแถมมากมายที่เราซื้อมาทุกเยอะแยะมากมายเพราะเหตุผลนี้แหละแต่เครื่องบินเราไม่ซื้อแต่เที่ยวนี้อาจจะมีการคิดใหม่ <laughs> แม่งป่าไม่รู้แต่สิ่งที่อยากจะบอกว่าภาพลักษณ์สำคัญไง ภาพลักษณ์ของสินค้าจีนเนี่ยมันก็ยังเป็นภาพลักษณ์ที่ยังติด Make in จีนแดงเหมือนสมัยก่อนที่เราพูดมันหมดสมัยแล้วคุณยังอยู่ล้าหลังอยู่ในดึกดำบรรพ์ได้ยังไงนั่นมันตั้งสี่สิบปีก่อนแล้ว Make in จีนแดงอ่ะผมก็อยู่ในรุ่นนั้นเหมือนกันนะที่มองสินค้าจีนแดงเป็นสินค้าห่วยมาก <laughs> ห่วยจริงๆมันถูกมันได้เปล่าแต่มันห่วยจริงๆ <laughs> อันนี้เล่าประสบการณ์ให้ฟังที่ที่แม่ผมก็ชอบพูดซื้อทำไมของจีนแดงห่วยจะตาย <laughs> พ่อผมก็บอกว่ารักชาติซื้อไปเถอะ <laughs> ผมก็นั่งขำทุกวันนี้นั่งยังเล่าไม่จบไม่สิ้นอ๋อความรักชาตินี่สามารถจะซื้อของอะไรก็ได้ขอให้มันเขียนว่า Make in China เขาซื้อหมด <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะครับคนรุ่นก่อนเขาสอนลูกหลานมาดีมากผมอยากให้คนไทยมีลูกหลานแบบนั้นนะก็คือเอ้ยของอะไรก็แล้วแต่นะ Make in Thailand เราเชื่อใจเราซื้อก่อนมันจะห่วยก็ช่วยช่วยชาติไว้ <laughs> ผมประทับใจมากคำนี้แล้วผมพูดว่าเขาพูดด้วยความจริงใจอ่ะอันนี้คือสิ่งที่เราไม่เห็นในรุ่นเราเนาะผมก็ไม่เป็นเนาะผมซื้อของผมไม่ได้สนใจมันจะไปทำประเทศไหนหรอก Make in Japan ผมก็ไม่ชอบ Make in Thailand ผมไม่ชอบผมชอบที่ราคามันถูกแล้วก็มันดี Make in China ผมก็ซื้อได้สบายๆนะฮะไม่ได้เดือดร้อนอะไรของดีก็พอแล้วนะอันนี้คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจนะว่าจีนมีสุดท้ายที่ดีที่สุดอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องเข้าใจเขาก็คือว่าเขามี supply chain ที่ มั่นคง นี่คือข้อดีที่สุดของจีน ผมบอกเลยหัวใจของจีนคือ supply chain ที่ดีมาก ยกตัวอย่างเช่นเครื่องบินเนี่ยเขาผลิตน็อตทุกตัวในรถให้ได้หมดเลย และเขามั่นใจว่าทุกอย่างเขาสามารถ supply maintenance ได้ตัวเองอะไรมีแน่นอน เขาไม่ต้องพึ่งใครนะและอีกอย่างที่สำคัญก็คือว่า supply chain เขาเนี่ยมันทดแทนกันได้ มันสามารถทดแทนกันได้นะและทุกอย่างที่เขาทำทุกสินค้าที่เขาทำเขามี supply chain ครบ เขาจะไม่ซื้อจากต่างประเทศมา แล้วทำไม่เป็น ตอนนี้จีนนิสัยอย่างนี้แล้ว หลังจากที่โดนโดนัลด์ทรัมป์เมื่อ หนึ่งจุดศูนย์ ทำเนี่ยเขาแก้การทำงานทั้งหมดของคือ supply chain ต้องครบต้องพึ่งตัวเอง นี่คือปรัชญาของจีนที่มาตั้งแต่เติ้งเสี่ยวผิงแล้วบอกว่าเราต้องพึ่งตัวเอง เพราะถ้าเราจะพึ่งต่างชาติเมื่อไหร่เขาจะข่มเหงรังแกเรา เราจะสู้เขาไม่ได้ เราจะอ่อนแอ ฉะนั้น supply chain ทุกอย่างจะต้องอยู่ในประเทศจีน ซึ่งสหรัฐไม่คิดแบบนั้น สหรัฐซื้อของจากต่างประเทศหมดเลย ตอนนี้สหรัฐเดือดร้อนมาก นี่แหละครับคือจุดเด่นของจีน supply chain ที่แข็งแรง Made in China ที่มีเทคโนโลยีของตัวเองไม่พึ่งคนอื่น นี่ครับ สรุปให้ฟังว่าทำไมเขาถึงพัฒนาสินค้าได้ดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะเขามีปรัชญาในการทำธุรกิจ มีปรัชญาในการผลิตนะ เมื่อสักครู่ก็พูดไปแล้ว ปรัชญาในการขายของก็คือเลือกขายอะไรก็ได้ขายหมด ขอให้คุณซื้อ ปรัชญาในการผลิตก็คือ supply chain ของตัวเอง มีความมั่นคงทางเทคโนโลยีของตัวเอง สองอย่างนี้ก็ได้เปรียบอย่างยิ่งใหญ่แล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร